DeHome by JO Home พามารีวิวบ้านหลังที่เป็นกระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลยนะฮะ ถือว่าเป็นแรงใจเป็นแรงบันดาลใจในการรีโนเวทบ้านหลังต่อไปนะครับ หลังนี้ ทำอะไรบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ทีแรกเลยนะฮะตัวมิเตอร์น้ำนะฮะมิเตอร์น้ำเนี่ย เดิมเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็ JO Home ย้ายให้ไปอยู่มุมนู้นเลย เพื่อไม่ให้มันเกะกะก็ย้ายไป แล้วพื้นที่ตรงนี้มันก็สามารถแบบจอดรถหน้าบ้านได้ไม่เกะกะไม่รกตานะฮะแล้วก็ตัว รั้วก็เป็นรั้วอิฐบล็อกสถาปนิกนะครับก็ให้ความโปร่งโล่งของอากาศเวลาอากาศมาปะทะก็เขาก็สามารถ ถ่ายเท ความร้อนถ่ายเทความเย็นได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยบังสายตาคนที่มองเข้ามาได้ด้วยนะฮะได้ด้วยในระดับหนึ่งแล้วก็เวลาตากผ้าหลังรั้วตัวนี้ ก็สามารถตากได้นะครับไม่ได้รกสายตาเวลาคนมองเข้ามาเอ้ยก็ดูว่าบ้านหลังนี้เรียบร้อยจังมินิมอลจังแน่ครับผมแล้วก็ทำไมถึงรั้วถึงสูงมากนะครับ รั้วสูงตรงนี้ก็JO Home ปรึกษากับทาง ช่างที่ออกแบบให้ละช่างออกแบบบอกว่า รั้วสูงเนี่ยก็คือข้อดีเนี่ยสามารถวางพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ได้คอมเพรสเซอร์แอร์ก็จะไปอยู่ตรง หลังคาของตัวบ้านเลยไม่ได้วางภายในตัวบ้านข้อเสียของการวางภายในตัวบ้านก็มันก็คนที่อยู่ภายในตัวบ้านก็จะร้อนครับผมตรงนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับตัวรั้วของโรงจอดรถ ก็จะเป็นลายเดียวกันกับตัว รั้วอิฐบล็อกเลยนะครับลายเดียวกันเลย มาดูในส่วนของโรงจอดรถนะครับโรงจอดรถก็ JO Home ก็ปูพื้นกระเบื้องให้ เต็มพื้นที่เลยนะครับเต็มพื้นที่เลยแล้วก็ให้ความกว้างนะครับให้ความกว้างแล้วก็ โทนสีกระเบื้องก็จะเป็นโทนแบบ match กับตัวผนัง ของตัวบ้านนะครับตัวผนังของตัวบ้านตรงนี้ทำอะไรให้มั่งตรงนี้ JO Home ก็เปลี่ยนเป็น ใส่แผ่นใสนะฮะแผ่นใสกึ่งฝ้านะฮะก็ ช่วยกรองแสงได้ในระดับหนึ่งแล้วก็เผื่อว่าปลูกต้นไม้เป็น background ข้างหลังตรงนี้นะฮะแล้วก็ เพื่อนๆลองจินตนาการตามนะครับตรงนี้เราก็หาพวกโต๊ะ สัก4ที่นั่งหรือว่า6ที่นั่งวางตรงนี้ข้างหลังเป็นต้นไม้เป็นพวกต้นโมกหรือว่าต้นไม้กึ่งร่มนะครับก็ปลูกตรงนี้ได้เลยเขาก็ฟอกอากาศให้เราไปในตัวแล้วก็นั่งชิลตรงนี้ได้ทั้งวันคือ ชีวิตของเราเนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ภายในตัวอาคารตลอดเราก็ออกมารับ รับแสงรับอากาศภายนอกตัวบ้านได้แล้วก็ด้วยหมู่บ้านนี้ ค่อนข้างสงบแล้วก็ ค่อนข้างเป็นส่วนตัวนะครับสำหรับคนที่แบบว่าหาบ้านให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นบ้านหลังแรกนะครับหลังนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ตัวเลือกนะครับอีกหนึ่ง choice ตัวเลือกมุมนี้ เจโฮมทำอะไรให้มั่งตรงนี้เจโฮมก็ทำเป็นกระถางต้นไม้ไปในตัวนะครับ built-in ก็เอาดินเพื่อนๆเอาดินมาใส่หรือว่าปลูกพวกกระพงกระเพราพวก พืชผักสวนครัวได้หรือว่าปลูก ต้นไม้ใบก็ได้นะครับถ้าเกิดว่า <coughs> คนที่กังวลแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าใบมันชนหลังคาทำไงไม่ต้องกังวลนะครับเห็นไหมฮะเจลโฮม <laughs> เจาะหลังคาให้เรียบร้อยแล้วก็ติดรางน้ำฝนให้เรียบร้อยไม่ต้องกังวลนะก็รางน้ำฝนก็เดินท่อให้เรียบร้อยก็น้ำทิ้งก็ไหลออกไปตรงมุมหน้าบ้านนะครับแล้วก็โครงการนี้จะกังวลว่าเอ๊ะต้องติดปั๊มน้ำหรือเปล่าอันเนี้ยเจลโฮมรีวิววันอาทิตย์ซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยทุกคนจะต้องอยู่บ้านกันเห็นไหมฮะทดสอบเลยน้ำไหล ไหลแรงมากไม่ต้องติดครับ ไม่เปลืองพื้นที่หน้าบ้านแล้วก็ไม่เกะกะสายตาด้วยวงกลมตรงนี้ก็ <coughs> เจลโฮมก็เลือกมาเองกับมือเลยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็งก็ให้ความรู้สึก ญี่ปุ่นน้อยๆละมุนนะฮะละมุนเป็นเขาเรียกว่าอะไร หน้าต่างทรงมูจิ ครับผมมาดูภายในตัวบ้านกัน พื้นกระเบื้องก็เจลโฮมก็เลือกให้มัน match กับตัว ผนังของตัวหน้าบ้านแล้วก็ match กับตัว ห้องนอนนะครับประตูห้องนอน มุมนี้ก็เจลโฮมจำลอง เผื่อว่าเพื่อนๆจะ แต่งบ้านนะครับหรือว่าใครดูอยู่แล้วจะ เป็นไอเดียตกแต่งบ้านก็มุมนี้ก็เนี่ยครับเป็นชุดรับแขกใครไปใครมาก็นั่งชิลๆตรงนี้ได้นะครับ ก็สวยๆเลยแล้วก็มีมุมสำหรับติดรูปนะครับแล้วก็เจลโฮมก็ติดโคมให้เรียบร้อยนะครับก็ตัวโคมก็จะ match กับพวกวัสดุประตูแล้วก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ ห้องนอนมาดูห้องนอนกัน นี่ครับก็จะเป็นวงกลมหน้าต่างบานใหญ่เลยมองไปก็เห็นบริบทหน้าบ้านนะครับแต่คนที่อยู่ ตรงข้ามจะมองไม่เห็นเรานะฮะเพราะว่า ตัวรั้วเขาจะช่วยกรองสายตาได้ในระดับหนึ่งนะครับ ห้องนอนห้องที่2ห้องนอนห้องที่2ก็ ห้องนอนห้องที่2ก็ไซส์ก็จะ พอๆกันกับห้องนอนห้องแรกนะครับก็จะเชื่อมโยงกับตัวห้องครัวห้องซักล้างตากผ้านะครับซักล้างตากผ้าในส่วนของตัวห้องน้ำก็เจลโฮมก็พยายามเลือกสุขภัณฑ์ให้มัน match กันนะครับแล้วก็ให้มันดูแบบว่าล้ำสมัยแปลกตานะครับ ลูกค้าบางท่านมาชมบ้านเขาก็ทักโอ้โหทำไมชักโครกแบบเป็นชักโครกทรงเหมือนชักโครกไฟฟ้าญี่ปุ่นเลยไม่ใช่นะฮะเป็นทรงเป็นชักโครกธรรมดานี่แหละฮะในส่วนของครัวก็จริงแล้วเจลโฮมก็อยากให้มันยืดออกมาอีกนิดนึงนะครับแต่ก็ มองอีกมุมหนึ่งทำเป็นมุมแบบมุมนั่งดีกว่า ก็อาจจะใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะครับเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเหมาะสำหรับครอบครัวเริ่มต้นนะครับก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้ครัวใหญ่มากจนเกินไปนะไม่งั้นมันจะไม่ลงตัวลมดูดอากาศก็ติดให้เรียบร้อยนะครับตัวกระเบื้อง ในส่วนของตรงนี้เจโฮมก็ปูประมาณ2 เมตรนะครับแต่ในส่วนของครัวเจโฮมปูให้ยันชิดตัวหลังคาเลยก็ง่ายต่อการทำความสะอาดแล้วก็อายุการใช้งานก็ ยาวๆไปนะครับยาวๆไปในส่วนตรงนี้ ก็เจโฮมทำอะไรให้มั่งก็ตรงนี้เจโฮมก็ ติดแผ่นฝ้านะครับเพื่อให้แสงดึงแสงธรรมชาติลงมาไว้ตักพงตักผ้าตรงนี้ได้แล้วก็ ช่วยฆ่าพวกเชื้อโรคได้นะฮะในตัวนะครับปลั๊กไฟเดินให้เรียบร้อยนะครับหลายจุดมากนะครับปลั๊กไฟเจโฮมจะต่อมาให้เรียบร้อยสายดงสายดินทำให้หมดเรียบร้อยแล้วนะย้อนไปเมื่อ10 ปีที่แล้วบ้านแทบทุกโครงการนะครับไม่ต่อสายดินให้นะฉนวนทองแดงลงพื้นดินให้เรียบร้อยนะไม่ต้องกังวลจุดนี้น้ำพวกก๊อกเซอร์วิสน้ำดีน้ำเสียก็เดินมาให้เรียบร้อยน้ำเสียอันนี้ก็เอาไว้วางสำหรับเครื่องซักผ้าก็เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยก็ ประมาณนี้หลังคาเป็นหลังคา PU นะเจโฮมเลือกมาหลังคา PU ก็ข้อดีก็คือ เวลาฝนตกเสียงถ้าเป็นสังกะสีธรรมดาเสียงมันจะแบบเหมือนเคาะกระมังอ่ะเนี้ยก็เงียบละเป็นเทคโนโลยีใหม่คลิปนี้ก็เป็นไอเดียสำหรับคนที่แบบว่าหาบ้านแล้วก็กราบขอบพระคุณ บ้านหลังนี้ทำให้คนที่แบบว่า follow J Home follow DeHome by J Home กันเข้ามาเยอะมากๆเลยครับก็ต้องโอ้กราบแทบตักเลยฮะ ขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วก็ บางคนก็บันทึกไว้ในรายการโปรดครับผม J Home ก็แอบเข้าไปดูนะฮะโอ้ก็ฮิวจิตใจดีมากได้แรงบันดาลใจในการรีโนเวทบ้านหลังถัดๆไปนะครับหลังนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดหรือว่าเจโฮมใช้ถ้อยคำที่มันไม่สุภาพนะครับก็ขอกราบขออภัยณที่นี้ด้วยพิมพ์มาคุยกันได้นะครับทุกคอมเมนต์ที่เม้นต์กันเข้ามาเจโฮมจะเป็นคนตอบทั้งหมดนะครับตอบทั้งหมดก็ยังไงบ้านหลังนี้ใครจะได้เป็นเจ้าของบ้านนะครับก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยกับคนที่ได้บ้านหลังนี้ไปนะครับหลังนี้เราจบกันเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็หลังหน้าจะไปรีวิวหลังไหนถัดไปนะครับก็ฝากติดตามหลังถัดไปนะครับขอบคุณมากครับ